อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวนะครับตุ้มเม้งนะครับ จะพาไปดู สิ่งผลิตใหม่นะครับ วันนี้นะครับผม ได้รับมอเตอร์จากพี่หนึ่งมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็มาทำเป็น มอเตอร์ปั่นน้ำนะครับ โดยที่ ใช้หอยโข่งนะครับ ที่ใช้ต่อกับเครื่อง สองแรงนะครับ มาดัดแปลงนะครับ เป็น มอเตอร์ ดี ซี นะครับ สิบสองโวลต์นะครับ ในการปั่นน้ำนะครับ ให้เพื่อนๆดูครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าออกได้เต็มท่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมผมป้อนไฟมาไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวต้องไปวัดดูว่าป้อน แรงดันมาเท่าไหร่นะครับ ดูดจากคลองนะครับ อ่ะดูดเพื่อจะใช้ไปใช้ในบ่อนู้นนะครับ อ่ะนี่นะครับ บ่อในนู้นนะครับ นี่คือตัวที่สองนะครับ ที่ตุ้มเม้งอ่า ผลิตขึ้นมานะครับ อ่านะครับ น้ำออกดีมากครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวไปดูอ่า ไฟกันว่า ป้อนแรงดันมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ จะอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ มองไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือต้องดูดสองสองตัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ น้ำยุบเร็วมากนะครับ ฝนไม่ตกเลยนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ใช้กับหอยโข่งอ่าที่เขาต่อกับเครื่องเครื่องตัดหญ้านะครับ อ่ะ ตัวนู้นน้ำออกดีมากครับ แต่ตอนนี้ไฟ ไฟเริ่มจะน้อยแล้วครับ มัน ก็จะทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าป้อนมาเท่าไหร่ ยังต่อระบบไม่เสร็จดีครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ บางทีก็ทำแต่ ช่วงเลิกงานนะครับ ปล่อยมา ปกติปล่อยมาจากรุ่นยี่สิบสี่นะครับ แต่นี่เป็นปลายสายแล้วนะครับ จะเหลือน้อยนะครับ นี่ครับ เหลือแค่สิบโวลต์เองนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆดู แรงดันแค่สิบโวลต์นะครับ ดูน้ำออกสิครับ นี่แค่สิบโวลต์นะครับ อ่าตุ้มมิ้งเคยลองนะครับ ตัวนี้เคยลองถึงหกสิบโวลต์นะครับ ไม่พังครับ ร้อนแต่ไม่พังครับ ทำน้ำพุได้เลยครับตัวนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่เหน่งมากนะครับ ที่ส่งมอเตอร์มาให้นะครับ เป็นมอเตอร์ ดี ซี นะครับ สิบสองโวลต์นะครับ ยี่สิบหก เอ่อ ยี่สิบสี่ สามหก หกสิบสอง ก็ยังใส่ได้ครับ ป้อนมาถึงนี่ หกสิบสอง โวลต์แรงมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมีอ่าอะไรดีๆมานำเสนอนะครับ สวัสดีครับ